เจ้านายใหญ่ๆนะครับที่จะพาไป
ครับผม
เนาะ ฉะนั้นก็เที่ยวนี้เราให้โอกาสอีก
ครับรอครับรอ
ก็รออีกเนาะ
ครับ ครับเพราะว่าสายบุญนั้นหลั่งไหลเข้ามานะครับนะหลั่งไหลเข้ามาเยอะเหลือเกินนะครับไม่แพ้เมื่อคืนนะพี่
ไม่แพ้ครับ
ไม่แพ้ นะเพราะฉะนั้นนะครับวัตถุมงคลนั้นนะครับช่วงนี้ยังเหลือนะครับยังเหลืออีกเยอะเหมือนกัน นะครับครับสวัสดีครับคุณพี่ นะฉะนั้นขอเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะลูกหลานนะครับไปเข้าไปแล้ว
ขออนุญา ตครับโอ้เสียเทงมาแล้ววันนี้เสียเทงตาพญาใครไม่รู้จักวันนี้มาทำบุญ
ครับผม มาทำบุญ
ปิดทอง
ฝังลูกนิมิต
ที่บ้านที่วัด
วัดโคกระกาครับพี่ นะมันเป็นพลังมาเป็นพลังอันสำคัญนะครับถือว่างานปิดทองฝังลูกนิมิตนั้น นะครับเป็นมหาบุญ นะครับเป็นบุญกุศลอันใหญ่ นะฉะนั้นเมื่อท่านเข้าไปในอุโบสถแล้ว สถานีบุญนั้นเยอะแยะเลยทีเดียว นะครับนะท่านไปทำบุญหรือท่านไม่ได้เข้าไปท่านก็มาร่วมเป็นเจ้าภาพ นะกับพระป่า นะครับต้นโพเงินต้นโพทอง
ขออนุญาตครับท่านผู้กองสวัสดีครับโอ
ครับสวัสดี้พี่ นะก็เมื่อวานก็มาจาก นะ จังหวัดนะครับประเทศเมียนจี นะครับนะประเทศเมียนจีมาจากบ้านสวายเจ๊ก นะครับนะ เป็น ชาวบ้าน
ขออนุญาตครับ
ประเทศชมานะครับนะ
ขออนุญาตครับโอ้วันนี้มีแต่เสียเสียทั้งนั้นเลย
ครับ มีแต่เสียทั้งนั้นเลย
ท่านเสียวิชัยก็มานะครับเสียครับ
ครับ
เสียวิชัยพืชไร่โอ้ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับครับ
พร้อมกับคุณหญิงคุณนายด้วยนะพี่ นี่แหละครับเกิดมาชาตินี้เราได้มาร่วม ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับนะเกิดชาติหน้านั้นนะครับท่านจะเป็นเศรษฐีกันทุกคน นะครับนะเศรษฐีพันล้านร้อยล้านนะครับนะ
ครับผม
ฉะนั้นก็
ถ้าไม่เห็นผมหาเรื่อง
ผู้ใหญ่ครับเชิญครับ ไหนมีน้ำกิน
โปรโมทช่วยครับโปรโมทช่วย
อบตเอาน้ำมาให้ บาท ครับก็เชิญครับนะเชิญครับสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย นะที่ได้มาร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวันนี้ นะครับนะถือว่าเป็นโอกาสของเรานะครับนะโอกาสของเรา ฉะนั้นนะครับงานบุญฝังลูกนิมิตนั้น นะครับนะมันเป็นงานอันใหญ่นะครับนะงานอันใหญ่ งานอันยิ่งใหญ่ด้วยนะครับเป็นมหาบุญนะครับนะเป็นมหาบุญอันสำคัญ นะฉะนั้นบุญนั้นนะครับที่วัดโคกระกานั้น นะครับเปิดประตูบุญแล้วครับนะเปิดประตูบุญทุกทิศทุกสาย นะครับนะปล่อยให้มานะครับมาเข้ามาในบริเวณอันศักดิ์สิทธิ์ นะครับนะฉะนั้นพี่น้องก็ต้องอนุโมทนาจิตทำจิตใจให้สวยงามทำจิตใจให้ดี นะครับนะเพื่อจะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลนะครับทำให้เป็นเสบียงบุญ นะครับนะเมื่อเสบียงบุญเกิดขึ้นกับท่านแล้ว
ครับขออนุญาตเที่ยวนี้ไปได้หรือยังครับ
นะครับ ยังพี่ยังค้รับ
โอ ยังใช่ไหมครับอ่ะ
ครับยังครับเที่ยวนี้นะครับจะรอสายศรัทธาจากพี่น้อง นะกำลังหลั่งไหลเข้ามาเลยพี่นะครับมา ทั่วทุกสารทิศ นะครับเปิดโอกาสให้กับ ประเทศไทยทุกจังหวัด นะครับและก็ต่างประเทศนะครับทุกประเทศนะครับที่มาร่วม ในงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ
วันนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ได้ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับ
โยมจ้าโยมพี่จ๋าบูชาวัตถุมงคลทางด้านนี้เลยจ้ะแล้วแต่กำลังศรัทธาจ้ะเชิญเลยจ้ะคุณพี่จ๋า
เพราะว่า พวกเรานั้นถือว่า วันนี้นะครับถือว่าวันนี้เรามาสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันสร้างบุญร่วมกันสร้างนาทะ
มาแล้วโยมเรา ได้นะโยมอย่าเอาทำบุญ ถือว่าโยมเรา ตั้งใจมาทำบุญ มีน้อยเราก็ทำน้อย
นะครับวันนี้ก็ถือว่า
อย่าเอาทำบุญ
เรามาปิดทองฝังลูกนิมิต
สะสมผลบุญของเราเอาไว้นะโยมเนาะ 5 บาท
เราได้สะพานบุญเยอะแยะเลยเนาะ
10 บาทก็ทำได้นะโยมเนาะ มาแล้วก็หันมาด้านนี้
นับตั้งแต่พระป่าลอยฟ้า
ด้านนี้ก็มีกองบุญผูกพัดเสมา
ท่านบริจาค 20 บาท
ผูกพัดเสมาเสริมบารมีของเราต่อนะโยมเนาะ
ท่านก็สามารถบูชาพระไตร
มีน้อยเราก็ทำน้อยตามกำลัง
ได้ 20 บาทเช่นกัน
ครับผม
ศรัทธาของเราเสริมบารมีเรา
ในพระไตรนั้นนะครับ
บาทหนึ่ง2 บาทก็ทำได้อย่าเอาทำบุญนะโยมนะหยอดตู้แล้วก็ทำแล้วนะโมทนาเพื่อเป็นสิริมงคล
เป็นอันที่สำคัญที่ทาง พระคุณเจ้า นะครับ ได้สวดนะครับที่พระบัวเพียงอาจารย์
ผูกพัดเสมา โยม
ท่าน
ผูกพัด
ผู้ชายไม่มีโอกาสได้สวดลูก
มาเชิญบูชากับเราได้นะคะ
ห้องไหนห้องนั้น
ครับ ทีนี้มาอนุโมทนากับ
พุทธเด้อรอก่อนรอก่อน
พระไตร
ให้แกนอน
นะครับ
ทำไมรับพรอยู่
ดีๆพร้อมกัน
เดี๋ยวโยมรับพรก่อน อภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติยายุวันโนสุขัง
เอา เจ้าสิ่งที่ดีกลับไปเด้อสิ่งที่ไม่ดีเอาทิ้งไว้ตรงนี้เลยอนิจจาวัตสังขาราอุปาทวย
พะลัง อ่ะโยม
จาโนนิรัตถังวัฏลิงเท่าทาง
เชิญเลยจ้าบูชาวัตถุมงคลทางด้านนี้เลย
อ่ะเข้าแถวกันมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับสุขโขบุญยสะอุจจโย การสั่งสมบุญนั้นย่อมนำสุขมากับสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย
ครับถูกต้อง
ครับผมนะครับฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายปลัดอำเภอนะครับปลัดอำเภอนะครับท่าน ได้มาดูแลความปลอดภัยและมาดูแลชุมชนของเรานะครับนี่แหละครับนายอำเภอของเราหรือปลัดอำเภอไม่ทิ้งพวกเรานะครับพี่น้อง
อ่ะ ครับท่านผู้ใหญ่โอ้หลั่งไหลศรัทธาเข้ามาเนาะ
ครับและทางผู้ใหญ่ด้วย นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ
เยอะแยะเลย
ขอบคุณท่านปลัดอำเภอนะครับและก็อสรรัก นะครับอสรรักนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง